นี่คือเรื่องจริงที่คนรวยไม่พูด เพราะมันจริงเกินกว่าจะแชร์ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าคุณไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ได้ไร้ความสามารถ ไม่ได้ไม่มีความฝัน แต่ทำไม ชีวิตมันถึงยังอยู่ที่เดิม คุณดูคลิปสอนหาเงินมาแล้วเป็นสิบ คุณอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองจนจำได้ทั้งเล่ม คุณมีแรงบันดาลใจ แต่ไม่มีแรงส่ง เพราะอะไร วันนี้ผมจะบอกให้แบบไม่อ้อมค้อมเลย มันเป็นเพราะคุณกำลังพยายามรวยด้วยวิธีเดียวกับคนที่ยังไม่รวย คุณเสพคำแนะนำจากคนที่ยังไม่ได้ไปไหน คุณฟังเสียงจากคนที่ยังไม่เคยเจอเส้นชัย คุณอยู่ในวงที่ไม่เคยกล้าหลุดจากขอบเขตเดิมๆ แล้วคุณหวังจะไปให้ไกลกว่าเขา เป็นไปไม่ได้หรอก คนที่รวยไว ไม่ได้รวยเพราะเก่งกว่า เขาแค่กล้าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าคิด และกล้าไม่พูดถึงมันในขณะที่ทุกคนชอบพูดแต่ไม่ลงมือ บางคนชอบบอกว่า ของฟรีคือของมีค่า แต่คนรวยจริงเขารู้ดีว่า ของที่มีค่ามักไม่ฟรี และของที่ฟรีมักไม่พาคุณไปไกล คุณกำลังใช้ชีวิตเหมือนทุกคน แต่หวังจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนใคร นั่นไม่ใช่ความหวังหรอก นั่นมันคือความเพ้อเจ้อ อี พี นี้ผมจะไม่สอนคุณแบบคลิปทั่วๆไป ผมจะไม่พูดคำสวยๆให้คุณรู้สึกดี ผมจะไม่ขายฝัน แต่ผมจะเปิดความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณ เพราะสิ่งที่คนรวยใช้มันไม่ใช่สูตร แต่มันคือสัญชาตญาณ มันคือวิธีคิด และมันคือการตัดสินใจในวันที่ไม่มีใครเห็น นี่คือ ห้า วิธีรวยเร็วที่สุด ที่คนรวยไม่พูดเพราะมันจริงเกินกว่าจะพูด และถ้าคุณฟังจบโดยไม่ปิดกลางทาง คุณจะไม่ใช่คนเดิม คุณจะเปลี่ยนแบบเงียบๆ แต่คนรอบข้างจะรู้สึกได้ คุณพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆแล้วฟังให้เงียบที่สุด เท่าที่คุณเคยฟังอะไรมา เพราะคำต่อไป อาจไม่ใช่แค่เคล็ดลับ แต่มันคือคำที่คุณรออยู่ทั้งชีวิต เรามาเริ่มวิธีที่หนึ่งกันเลยก็คือ ให้เลิกสร้างภาพแล้วเอาพลังไปสร้างตัว คุณผู้ฟังรู้ไหมว่า อะไรคือสิ่งที่ฆ่าคนเก่งๆไปเงียบๆโดยไม่มีเสียง ไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่คำดูถูก ไม่ใช่โชค แต่คือความพยายามจะดูดีแทนที่จะดีจริง คุณใช้พลังไปกับการสร้างภาพ มากกว่าการสร้างตัวแบบเงียบๆ ใครๆก็อยากดูเหมือนมี ใครๆก็อยากให้คนอื่นยอมรับ ใครๆก็อยากให้ตัวเองดูเหมือนกำลังไปได้ดี แต่ความจริงคือ คนที่พยายามดูรวยมักไม่ใช่คนที่รวยจริงๆ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คนที่ดูดีตลอดเวลา คือคนที่กลัวตัวตนจริงๆของตัวเอง คุณสร้างโพสต์ อัพภาพ แต่งคำ ใส่แคปชั่นแบบคนมั่นใจ แต่เบื้องหลัง คุณยังไม่มั่นใจพอจะนั่งคนเดียว โดยไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเลย คุณแต่งตัวแพง โพสต์ชีวิตดี เที่ยวบ่อย เช็คอินร้านหรู แต่ในใจรู้ว่ายังไม่ไปไหนไกลเท่าไรเลย คุณสร้างภาพ เพราะภาพมันควบคุมได้ แต่การพัฒนาตัวเองจริงๆ มันเจ็บมันช้ามันไม่เท่ และคนที่ไม่กล้าเผชิญกับความดิบของตัวเอง จะไม่มีวันสร้างอะไรที่แข็งแกร่งพอจะอยู่ได้ในโลกจริง ฟังนะคุณไม่จำเป็นต้องดูดี เพื่อจะประสบความสำเร็จ แต่คุณจำเป็นต้องจริง จริงกับตัวเอง จริงกับสิ่งที่ยังไม่ดี จริงกับสิ่งที่ยังต้องแก้ เพราะของจริงมันไม่ต้องพูด ของจริงมันพูดด้วยผลลัพธ์ และผลลัพธ์ที่ดี มาจากพลังที่ไม่ได้ใช้ไปกับการแสดง แต่ใช้ไปกับการสร้าง คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมคนบางคนรวยไวแบบไม่มีใครคาดคิด เขาไม่เสียพลังไปกับภาพ เขาเอาทุกอย่างเทให้กับกระดูกสันหลังของตัวเอง เขายอมดูไม่เท่ในวันนี้ เพื่อให้ได้เป็นคนที่ไม่ต้องพยายามดูดีอีกเลยตลอดชีวิต คนที่ดูธรรมดามักเป็นคนที่พิเศษเงียบๆ ส่วนคนที่พยายามพิเศษคือคนที่ยังไม่มั่นใจพอจะเป็นธรรมดาได้จริงๆ ถ้าคุณเข้าใจคำนี้ ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนจากข้างในทันที มาถึงตรงนี้ ลองถามตัวเองแบบไม่ต้องโกหก วันนี้คุณใช้เวลาไปกับการสร้างภาพหรือการสร้างทักษะ คุณใช้เงินกับของที่โชว์ได้ หรือของที่ใช้พัฒนาตัวเองได้ คุณโพสต์เพื่อให้คนชอบหรือโพสต์เพื่อระบายความว่างเปล่าข้างใน ไม่มีใครห้ามคุณดูดี ไม่มีใครว่าอะไรถ้าคุณอยากมีภาพลักษณ์ แต่ถ้าคุณใช้พลังทั้งหมดไปกับมัน คุณจะไม่มีพลังเหลือไปสร้างตัวตนที่แท้จริง ที่แข็งแกร่งกว่าแสงที่สะท้อนจากกระจก คนรวยจริง เขาไม่สร้างภาพ เพราะภาพที่เขาอยากได้ คือภาพที่โลกสะท้อนกลับมาจากสิ่งที่เขาทำซ้ำๆ จนกลายเป็นตัวจริงโดยไม่ต้องแต่ง เขาไม่ต้องโพสต์ว่าเขาทำงาน เพราะคนรอบข้างเห็นผลของงานนั้นอยู่แล้ว เขาไม่ต้องบอกว่าเขามีเงิน เพราะทุกการตัดสินใจของเขาสะท้อนว่าเขามีพลังในการเลือกมากพอ คุณจะไม่ต้องอธิบายตัวเองถ้าผลลัพธ์มันดังพอ ถ้าคุณเหนื่อยกับการต้องดูดี ถ้าคุณเบื่อกับการต้องรักษาภาพ ถ้าคุณอึดอัดกับการต้องฝืนเป็นในสิ่งที่คุณยังไม่ใช่ ให้รู้ไว้เลยว่า คุณพร้อมแล้วที่จะเลิกสร้างภาพแล้วหันมาสร้างตัว วันนี้คุณอาจยังไม่มีเงิน ยังไม่มีชื่อเสียง ยังไม่มีคนติดตาม แต่นั่นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ คุณหยุดวิ่งตามความสนใจ แล้วหันมานั่งลงเงียบๆ ฝึกในสิ่งที่ยังไม่เก่ง อ่านในสิ่งที่ยังไม่รู้ ซ้อมในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น และอีกไม่กี่เดือน ภาพที่คุณพยายามสร้าง มันจะตามมาเอง แต่ครั้งนี้คุณไม่ต้องพยายาม เพราะมันจะเป็นตัวจริงของคุณที่สร้างขึ้นมาจากข้างใน หยุดอยากให้คนยอมรับ แล้วใช้พลังทั้งหมดไปกับการยอมรับตัวเองให้ได้ก่อน แล้ววันนั้นคุณจะไม่ต้องทำให้ใครเชื่อ เพราะคุณกลายเป็นของจริงไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัว วิธีที่สอง ถ้ายังไม่ยอมขายอะไร อย่าหวังว่าจะรวย ไม่อยากขายของครับมันไม่ใช่แนว ไม่ถนัดพูดไม่กล้าชวนคนซื้อ ขอแค่มีคนเห็นเองแล้วเดี๋ยวมันจะโต ถ้าคุณยังคิดแบบนี้ ขอพูดตรงๆนะครับ คุณยังไม่พร้อมจะรวย คุณไม่ชอบขาย คุณไม่กล้าขาย คุณรังเกียจคำว่าขาย แต่คุณกลับอยากมีเงินแบบคนที่กล้าขายทุกอย่างในวันที่ตัวเองยังไม่มีอะไรเลย คุณกำลังคิดผิดตั้งแต่ต้นเกม คนที่รวยไวที่สุดไม่ใช่คนที่ขยันสุด ไม่ใช่คนที่เก่งสุด แต่คือคนที่เข้าใจคำว่าขายและยอมขายเร็วกว่าคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องขายของ แต่คุณต้องขายบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไอเดียความคิดผลงานหรือแม้แต่ตัวตนของคุณเอง โลกนี้ไม่ให้รางวัลกับคนเก่ง โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่กล้าเสนอคุณค่าของตัวเองให้โลกเห็น ฟังอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่คนเก่งที่รวย แต่คือคนกล้านำเสนอสิ่งที่ตัวเองมีต่างหากที่ได้เงิน คุณบอกว่า ของดีเดี๋ยวก็มีคนเห็นเอง มันอาจจะจริง แต่บางทีกว่าคนจะเห็นคุณอาจตายไปแล้วก็ได้ การขายไม่ใช่การยัดเยียด แต่คือการเสนอ เสนอในสิ่งที่คุณเชื่อว่า มันมีคุณค่าพอที่จะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ และถ้าคุณเองยังไม่กล้าพูดถึงมัน ยังไม่กล้าชวน ยังไม่กล้าขยับ ยังกลัวคำว่าโดนปฏิเสธ แล้วคุณจะหวังให้เงินไหลมาหาคุณได้ยังไง คนที่รวยเร็ว คือคนที่เข้าใจว่า เงินเท่ากับพลังแลกเปลี่ยน และการแลกเปลี่ยนจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่เริ่มเสนออะไรสักอย่าง ลองมองคนที่คุณชื่นชม ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ศิลปิน หรือนักธุรกิจ หรือยูทูบเบอร์ หรืออินฟลูเอนเซอร์ หรือนักพูดและนักคิด ทุกคนล้วนขายอะไรบางอย่างทั้งนั้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่ด้วยคำพูดก็ด้วยตัวตน ไม่ด้วยสินค้าก็ด้วยวิธีคิด ถ้าคุณไม่ยอมขาย แปลว่าคุณยังไม่เชื่อในสิ่งที่คุณมีพอจะยืนมันต่อหน้าคนทั้งโลกได้ และคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่มีทางที่คนอื่นจะเชื่อหรือจ่ายเพื่อมัน บางคนอยากมีรายได้เสริม แต่ไม่กล้าไลฟ์ไม่กล้าพูดกับกล้อง ไม่กล้าชวนคนซื้อ แต่กลับอยากให้มีเงินเข้าแบบอัตโนมัติ ไม่มีหรอกครับ ก่อนมันจะอัตโนมัติ มันต้องหนักดิบเขินเงียบเจ็บมาก่อนทั้งนั้น การขายไม่ได้แปลว่าคุณต้องเสียงดัง ไม่ใช่ต้องพูดเก่ง แต่ต้องชัดว่าสิ่งที่คุณมีมันช่วยใครบางคนได้จริง และแค่ความชัดนี่แหละ มันขายของได้โดยไม่ต้องยัดเยียดสักคำ ผมไม่ได้บอกให้คุณขายทุกอย่าง ผมแค่บอกว่า ถ้าคุณยังไม่กล้าขายอะไรเลย คุณก็อย่าหวังว่าใครจะกล้าซื้อชีวิตคุณกลับมาให้คุณเช่นกัน การขาย คือการประกาศว่า ฉันมีบางอย่างที่มีค่า และฉันไม่อายที่จะยืนมันตรงหน้าโลก คนที่ขายไม่ได้คือคนที่กลัวจะถูกปฏิเสธ แต่คนที่ขายได้คือคนที่เคยถูกปฏิเสธมานับไม่ถ้วน จนเขาเลิกกลัวและกลายเป็นคนที่โลกซื้อใจ โดยไม่ต้องพยายามอีกต่อไป วันนี้ถ้าคุณยังไม่กล้าขาย คุณยังกลัวสายตาคนอื่น คุณยังอึดอัดเวลาชวนคนซื้อ คุณยังขอโทษเวลาคุณเสนอราคา ให้รู้ไว้เลยว่า คุณยังไม่พร้อมสำหรับความมั่งคั่ง ความรวยไม่ต้องเสียงดัง แต่ต้องชัดพอ ให้โลกได้ยินคุณแม้คุณไม่พูดเยอะ เริ่มเลย ไม่ต้องมีของ คุณขายทัศนคติของคุณก่อนก็ได้ ขายพลังงานของคุณ ขายความจริงใจ ขายความตั้งใจ ขายความเข้าใจที่คุณมีต่อปัญหาของคนอื่น พอคุณกล้าขายบางอย่าง สุดท้ายคุณจะมีบางอย่างที่ขายได้ตลอดชีวิต ถ้าคุณไม่ขายวันนี้ พรุ่งนี้คุณจะต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อเวลาและโอกาสที่คุณปล่อยให้มันหายไป วิธีที่สามให้ทำทุกวันแม้ไม่มีใครดูอยู่ คุณกำลังรออะไรอยู่ รอให้มีคนดู รอให้มีเสียงเชียร์ รอให้มีคนมากดไลค์ก่อนถึงจะทำต่อ ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆ ถ้าคุณยังต้องการคนเห็น ก่อนที่คุณจะลงมือทำ คุณยังไม่พร้อมจะประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จจริงๆ มันไม่เคยเริ่มจากการมีคนเห็น แต่มันเริ่มจากวันที่ไม่มีใครเห็นเลย แต่คุณก็ยังทำ คุณอยากเก่งใช่ไหม คุณอยากรวยไวใช่ไหม คุณอยากเปลี่ยนชีวิตใช่ไหม คำถามคือ คุณกล้าทำในวันที่เงียบที่สุดไหม กล้าซ้อมตอนไม่มีเวทีไหม กล้าลุกขึ้นตอนไม่มีใครปรบมือไหม ถ้าทำไม่ได้ ผมจะบอกคุณว่าความสำเร็จจะเดินผ่านหน้าคุณไป เพราะมันไม่รอคนที่ทำเฉพาะวันที่รู้สึกดี ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนสำเร็จคือ คนสำเร็จซ้อมหนักในวันที่ไม่มีแม้แต่เงาของความหวัง คุณเคยเห็นศิลปินที่เก่งที่สุดไหม เขาไม่ได้เก่งจากการแสดง เขาเก่งเพราะเขาซ้อมอยู่คนเดียวมากกว่าที่คุณเห็นบนเวทีหนึ่งร้อยเท่า นักธุรกิจที่รวยที่สุด เขาไม่ได้โตตอนขายดี เขาโตตอนที่ไม่มีใครซื้อ แต่เขายังไม่เลิกสร้าง โลกนี้ชอบคนที่สำเร็จแล้ว แต่โลกมักเมินคนที่กำลังพยายาม และถ้าคุณหวังจะสำเร็จแบบเงียบๆ คุณต้องกล้าทำแบบไม่ต้องการเสียงปรบมือ คุณจงฟังให้ดีๆ ไม่ใช่ทุกสิ่งจะให้ผลทันที แต่มันจะให้ผลเสมอถ้าคุณทำทุกวันโดยไม่หยุด คนส่วนใหญ่ เก่งพอจะเริ่ม แต่ไม่เสถียรพอที่จะทำต่อ เก่งแค่ไหนก็แพ้คนที่ไม่หยุด ฉลาดแค่ไหนก็แพ้คนที่ทนซ้ำได้โดยไม่เบื่อ เพราะชีวิตไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เริ่มเร็ว แต่กับคนที่ไม่เลิกทำ แม้โลกจะไม่ขานชื่อคุณเลย คุณอาจมีโพสต์ดีๆ มีคลิปที่ตั้งใจทำ มีบทความที่ลึกมาก แต่ไม่มีใครดู ไม่มีใครแชร์ ไม่มีใครพูดถึง แล้วคุณก็หยุด แล้วคุณก็ท้อ แล้วคุณก็เลิก แต่คุณรู้ไหม คนที่คุณอิจฉาในวันนี้เคยทำสิ่งเดียวกันโดยไม่มีใครสนใจมาก่อน ต่างกันแค่เขาไม่เลิกตอนที่ยังไม่มีใครเห็น คนที่เก่งจริง เขาไม่ได้ทำเมื่อรู้สึก เขาทำแม้ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะเขารู้ว่าความรู้สึกมันไม่นิ่ง แต่วินัยคือสิ่งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตจริง ทุกเช้าที่คุณไม่อยากลุก ทุกวันที่ไม่มีแรง ทุกครั้งที่ถามว่าทำไปเพื่ออะไร นั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างภูเขาความสำเร็จที่คนอื่นมองไม่เห็น และวันหนึ่ง คุณจะขึ้นไปยืนบนยอดเขา ในวันที่โลกเพิ่งเริ่มหันมามองคุณ แต่คุณมองตัวเองชัดมาตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย คุณจงจำไว้ว่า อย่าทำเพื่อให้คนอื่นดู แต่ให้ทำเหมือนตัวตนในฝันของคุณกำลังดูอยู่ทุกวัน เพราะสุดท้าย สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณ ไม่ใช่โพสต์ที่ไวรัล ไม่ใช่คลิปที่คนแชร์ ไม่ใช่คำพูดที่โดนใจ แต่มันคือวันธรรมดาธรรมดา ที่คุณไม่ยอมปล่อยให้มันผ่านไปฟรีๆ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องวิ่ง แต่ขออย่างเดียว อย่าหยุด ทำเงียบๆ ทำลึกๆ ทำซ้ำๆ ทำให้ตัวคุณในอนาคตขอบคุณคุณในวันนี้ ที่ยังไม่เลิกแม้ไม่มีอะไรน่าขอบคุณเลยในตอนนั้น ใครจะดูหรือไม่ดูไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือคุณกำลังดูแลตัวเองในอนาคตอยู่หรือเปล่า วิธีที่สี่ ให้จงอยู่ให้ห่างจากคนที่ดูเหมือนไม่เป็นพิษแต่เขาไม่มีไฟ บางคนในชีวิตคุณ ไม่ได้ขัดขวางคุณ เขาไม่ได้ดูถูก เขาไม่ได้ว่าคุณ เขาไม่เคยพูดอะไรร้ายแรงเลย เขาดูเป็นมิตร คุยดี นิ่งๆไม่เรื่องมาก เขาดูไม่เป็นพิษอะไรเลย แต่นั่นแหละคืออันตราย เพราะเขาไม่มีไฟ ไม่มี passion ไม่มีความฝัน ไม่มีแรงกระเพื่อม ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเฉยๆ ที่ดูไม่เดือดร้อนใคร แต่ลองสังเกตดีๆ คุณเคยรู้สึกไหมว่า พออยู่กับคนเหล่านี้นานๆ คุณเริ่มเฉื่อย คุณเริ่มชิน คุณเริ่มไม่อยากพัฒนาเท่าเมื่อก่อน ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเคยไฟลุกอยู่คนเดียวได้ คุณฟังนะ คุณไม่ต้องอยู่กับคนที่ดีที่สุด ไม่ต้องอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ แต่คุณจำเป็นต้องอยู่กับคนที่ยังมีไฟ แม้เขาจะยังไม่ถึงไหนก็ตาม เพราะไฟมันแพร่พลัง คุณไม่ต้องจุดไฟให้กันทุกวัน แค่เห็นใครบางคนยังไม่ยอมแพ้ มันก็ทำให้คุณไม่อยากแพ้เหมือนกันแล้ว แต่คนที่ไม่มีไฟเลย เขาไม่ดึงคุณลงด้วยคำพูด เขาดึงคุณลงด้วยพลังเงียบ พลังที่ทำให้คุณรู้สึกว่า จะรีบไปทำไมวะ อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว คนอื่นเขาก็ไม่ได้พยายามอะไรขนาดนั้น เราทำมากไปหรือเปล่า คุณเริ่มสงสัยตัวเอง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณมั่นใจมาก คุณเริ่มลังเลทั้งที่คุณเคยมุ่งหน้าไปแบบไม่หันหลัง แล้ววันหนึ่งคุณก็ตื่นขึ้นมา กลายเป็นคนที่ไม่มีไฟแบบเดียวกับเขา คนไม่มีไฟไม่ทำร้ายคุณด้วยมือ แต่เขาทำร้ายคุณด้วยการอยู่เฉยๆข้างๆคุณทุกวัน ความอันตรายของคนไม่มีไฟ ไม่ใช่เพราะเขาร้าย แต่เพราะเขาทำให้ความธรรมดาเกินไปกลายเป็นเรื่องปกติ ความฝันของคุณ ค่อยๆจาง เป้าหมายของคุณ ค่อยๆเลื่อนไกล ความรู้สึกอยากพัฒนา ค่อยๆเงียบลง จนคุณไม่รู้ตัวเลยว่า คุณกำลังโดนลบโดยพลังที่เบาที่สุด คุณอยากไปให้ไกลใช่ไหม คุณอยากรวยไวอยากเติบโตอยากเปลี่ยนชีวิต ถ้างั้นคุณต้องกล้าอยู่ห่างจากคนที่ไม่มีพลังชีวิต แม้เขาจะดูเป็นมิตร แม้เขาจะไม่เคยห้าม แม้เขาจะคอยเชียร์คุณแบบเบาๆ แต่ถ้าเขาไม่เคยขยับ ไม่เคยลงมือ ไม่เคยลอง ไม่เคยไฟลุกเลย คุณก็อย่าเอาไฟของคุณไปวางไว้ในห้องที่เย็นเฉียบ แรงบันดาลใจไม่ได้เกิดจากคำพูดเพราะๆ แต่มันเกิดจากการอยู่ใกล้คนที่ลุกขึ้นทำจริงๆ อย่าอยู่กับคนที่เฉยกับทุกอย่าง เพราะความเฉยมันเป็นเชื้อโรค คุณจะติด คุณจะเบื่อ คุณจะเริ่มไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอีกแล้ว คุณจะเปลี่ยนจากคนที่เคยมีเป้าหมาย กลายเป็นคนที่แค่รอวันผ่านไปเรื่อยๆ คุณจะกลายเป็นคนที่นั่งฟังพอดแคสต์แรงๆแบบนี้ แต่ไม่ลุกขึ้นไปทำอะไรเลยจริงๆ วันนี้คุณอาจไม่พร้อมเปลี่ยนวงทันที ไม่พร้อมตัดใครออกทันที ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยคุณต้องรู้ตัว ว่าพลังของคุณกำลังลดลง เพราะคุณกำลังอยู่ผิดที่ จงเลือกวง เลือกสิ่งแวดล้อม เลือกบทสนทนา เลือกคนที่กล้าฝัน เลือกคนที่กล้าทำ เลือกคนที่แม้ยังไม่สำเร็จ แต่ยังพยายามทุกวัน เพราะแค่คุณอยู่ใกล้ไฟ มันก็ทำให้คุณอุ่น และพออุ่นมากพอคุณจะเริ่มกล้าลุกขึ้น และวันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นไฟสำหรับคนอื่นได้ด้วย ไม่ใช่ทุกคนต้องอยู่ด้วย บางคนแค่ห่างออกมาคุณก็กลับมามีชีวิต วิธีที่ห้า ให้ยอมเป็นคนธรรมดาในสายตาคนอื่น เพื่อได้ชีวิตพิเศษในแบบที่ตัวเองต้องการ คุณต้องกล้ายอมดูธรรมดา ก่อนจะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ธรรมดา ใช่คุณต้องกล้าถูกมองว่าไม่มีอะไร ก่อนที่คุณจะมีทุกอย่างที่คุณอยากได้จริงๆ ตอนคุณกำลังสร้างตัว คนรอบข้างจะไม่เข้าใจ พวกเขาจะถามว่าหายไปไหน จะถามว่าทำอะไรอยู่ จะถามว่านี่มันคือทางจริงๆเหรอ เขาจะสงสัย จะตัดสิน และบางคนจะเงียบหายไปจากชีวิตคุณ คุณจะถูกมองว่าแปลก ว่าทำตัวห่าง ว่าขยันเกินไป ว่าคิดเยอะเกินไป แต่จงฟังไว้นะครับ คนที่มีชีวิตธรรมดา เขาจะไม่เข้าใจคนที่กล้าทำอะไรที่ไม่ธรรมดา คนรวยจริงๆส่วนใหญ่ ไม่ได้ดูรวย ไม่ได้แต่งตัวเวอร์ ไม่ได้อยู่ในทุกวงสังคม ไม่ได้พูดเสียงดัง พวกเขาดูธรรมดา เพราะเขาไม่สนใจจะพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้ว พวกเขาใช้พลังไปกับการสร้างชีวิตที่ต้องการ ไม่ใช่กับการทำให้คนอื่นมองว่าเขาโอเค คุณอยากสำเร็จเร็วใช่ไหม คุณฟังดีๆไว้เลยนะครับ ยิ่งคุณกล้ายอมเป็นคนธรรมดาในสายตาคนอื่นได้เร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งได้ชีวิตพิเศษเร็วเท่านั้น คุณต้องกล้าไม่อัพสตอรี่ ต้องกล้าหายจากวงที่ไร้จุดหมาย ต้องกล้าออกจากบทสนทนาที่ไม่พาคุณไปไหน ต้องกล้าปฏิเสธทุกคำชวนที่ขัดกับเส้นทางที่คุณเลือก คุณต้องยอมให้คนไม่เข้าใจ เพื่อที่จะเข้าใจตัวเองให้ชัดขึ้น วันนี้คุณอาจดูธรรมดา คุณอาจยังไม่มีอะไร คุณอาจยังเดินเท้ากลับบ้าน คุณอาจยังนั่งทำงานร้านกาแฟคนเดียว แต่คุณกำลังทำอะไรบางอย่างที่พิเศษ บางอย่างที่ไม่มีใครกล้าทำ บางอย่างที่ไม่มีใครเห็นผลทันที แต่คุณรู้ว่ามันเปลี่ยนคุณจากข้างใน นั่นแหละของจริง คนที่กล้าเดินแบบไม่เสียงดัง คือคนที่เสียงในใจเขาดังพออยู่แล้ว ไม่ต้องรอไลค์ ไม่ต้องรอคำชม ไม่ต้องรอเพื่อนชวน ไม่ต้องให้ใครอนุญาต ชีวิตพิเศษมันไม่เคยต้องการการยอมรับจากฝูงชน แต่มันเริ่มจากการกล้ายืนอยู่เงียบๆกับความเชื่อของตัวเอง อย่ากลัวคำว่าธรรมดา เพราะสุดท้ายสิ่งที่ธรรมดาสุด มักเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่มีวันทนได้นานพอจะมีมันได้จริง อย่าหวังให้ใครเข้าใจตอนคุณยังไม่สำเร็จ เพราะบางทีแม้คุณจะสำเร็จแล้ว เขาก็จะยังไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะเขาไม่ได้เดินในทางคุณ ไม่ได้ทนในแบบคุณ ไม่ได้สู้ในความเงียบเหมือนที่คุณทำมา เขาไม่ต้องเข้าใจ ขอแค่คุณเข้าใจว่า คุณกำลังทำอะไรเพื่อชีวิตแบบไหน นั่นพอแล้ว ขอเตือนแบบตรงๆ ถ้าคุณยังแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไป คุณจะไม่มีพลังพอจะสร้างสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆ คุณจะหลุดเส้นทางง่ายมาก แค่เพราะมีใครสักคนพูดว่ามันดูไม่ work ทั้งที่เขาไม่เคยลองแบบคุณเลยสักวัน คุณจะเปลี่ยนความฝัน เพราะคำพูดจากคนที่ไม่มีฝัน คุณจะลดไฟ เพราะอยู่กับคนที่เย็นเป็นน้ำแข็ง และสุดท้าย คุณจะจบลงแบบเดิมๆที่คนรอบตัวคุณเป็น ทั้งที่คุณเคยอยากแตกต่างมาตลอด ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ผมรู้ว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา เพียงแต่คุณกำลังยอมดูธรรมดา เพื่อที่จะไปให้ไกลกว่าคนที่เอาแต่พยายามให้ตัวเองดูไม่ธรรมดา คนธรรมดาที่ทำเงียบๆทุกวัน มีค่ามากกว่าคนที่ดูไม่ธรรมดา แต่ไม่เคยลงมือทำอะไรจริงเลยสักอย่าง พรุ่งนี้คุณอาจยังดูเหมือนเดิม แต่ในอีกหกเดือน ในอีกหนึ่งปี โลกจะจำชื่อคุณ เพราะคุณยอมเดินทางลึก ในวันที่ไม่มีใครเดินไปกับคุณเลย และวันนั้นคุณจะไม่ต้องอธิบายอะไรอีก เพราะชีวิตของคุณจะอธิบายแทนคุณเอง ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว พิมพ์ว่าฉันขอยอมธรรมดาในวันนี้ เพื่อชีวิตไม่ธรรมดาพรุ่งนี้ แล้วเดินต่อไปแบบเงียบๆ แต่โคตรจริง และทั้งหมดที่คุณได้ฟังมาวันนี้ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จ มันไม่ใช่ความรู้ มันไม่ใช่แรงบันดาลใจ มันคือกระจกที่สะท้อนให้คุณเห็น ว่าที่คุณยังไม่ถึงไหนไม่ใช่เพราะคุณไม่มี แต่เพราะคุณยังไม่กล้าพอจะเปลี่ยนจริงๆ คุณอยากรวย แต่คุณไม่กล้าขาย คุณอยากเก่ง แต่คุณไม่ยอมฝึกตอนเงียบ คุณอยากไปไกล แต่คุณยังอยู่ในวงเดิม คุณอยากได้ชีวิตพิเศษ แต่คุณยังอยากดูไม่ธรรมดาในสายตาคนอื่น ขอโทษนะที่ต้องพูดตรง แต่ถ้าคุณไม่หยุดวงจรพวกนี้ คุณจะยังอยู่ที่เดิม อีกหนึ่งปี อีกสามปี และบางทีทั้งชีวิต คนส่วนใหญ่ไม่ล้มเพราะเขาล้ม แต่เพราะเขายอมเป็นเหมือนเดิมนานเกินไป คุณไม่ต้องรู้ทุกอย่าง คุณไม่ต้องพร้อม คุณไม่ต้องเก่ง คุณแค่ต้องกล้าเริ่มจากจุดที่คุณอยู่ เริ่มแบบไม่ต้องรอคนเห็น เริ่มแบบไม่ต้องรอใครยอมรับ เริ่มแบบจริงๆ แล้ววันหนึ่ง เสียงที่คุณได้ยินในวันนี้ จะกลายเป็นเสียงในหัวของคุณเอง มันจะพาคุณไปต่อ ในวันที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นกับคุณเลย ผมพูดทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เพราะผมดีกว่าคุณ แต่เพราะผมเคยเงียบอยู่ในความเจ็บ และเลือกจะเปลี่ยนก่อนมันจะสาย และผมอยากให้คุณเปลี่ยน ก่อนจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ ฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ต้องเขียนยาว แค่พิมพ์ให้ตัวเองเห็น แค่ให้ตัวคุณในอนาคตได้ย้อนกลับมาเจอสิ่งนี้อีกครั้ง และถ้าเนื้อหาแบบนี้ มันกระแทกคุณ มันทำให้คุณหยุดคิด มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออมันใช่วะ ขอแค่สามอย่างครับ กดไลค์ถ้าคุณรู้สึก กดแชร์ถ้าคุณอยากให้ใครบางคนในวงของคุณได้หลุดเหมือนคุณ กดติดตามถ้าคุณต้องการแรงผลักแบบนี้อีก ไม่ใช่แค่คำสวยหรูแต่คำจริงที่แทงใจ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันนี้ แต่คุณต้องเริ่มบางอย่าง เพื่อให้วันหนึ่ง คุณไม่ต้องกลับมาเสียใจว่าทำไมวันนั้นคุณไม่ลงมือสักที เจอกัน อี พี หน้า ถ้าคุณยังกล้าฟังสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าฟังจนจบ และถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ผมขอบคุณ ไม่ใช่เพราะคุณฟังผม แต่เพราะคุณฟังตัวเอง แล้วเราจะเจอกันอีก ในเวอร์ชั่นของคุณที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป